โอ้โห เจอของอร่อย นี่เป็นผึ้งนี่ อันเท่าไหร่ครับนี่ 5,000 อ๋อ นะ เป็นผึ้ง นี่ฮะ ก็จะมีรังนี้ อันหนึ่ง 5,000 5,000 ก็คือ 20 บาท เวลาเผาเขาจะใส่ใบตองให้ด้วย จะได้ไม่ไหม้ เดี๋ยวผมเอาสองอันเด้อ เดี๋ยวขอนั่งเบิ่งแป๊บนึงเด้อ อันนี้ไปหามาจากป่าเนาะ อ๋อ สองอัน 40 บาทนะ โอ้ แล้วก็ทำง่ายมากเลย ก็มาเผาตรงนี้เป็นกะละมังนะ แล้วก็ใส่ถ่านนะ ก็เผาได้เลยนะ นี่ ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมเอาอันนึงแล้วแกะกินตรงนี้เลยอันนึง ลองชิมดูดิ ว่ารสชาติอร่อยขนาดไหน เดี๋ยวเรามาแกะกินอีกอันนึง อ๋อ อันนี้ฮ้อนอยู่ <laughs> เอาเย็นๆ ก่อน อ๋อ อันนี้เย็นอยู่เนาะ นี่ฮะ เดี๋ยวขออนุญาตแม่ค้านิดนึงเด้อ นั่งชิมตรงนี้ คำเดียวก็น่าจะหมด เดี๋ยวมาดูใกล้ๆ กัน นี่ โอ้ นี่ไง ยังร้อนอยู่เลย อันนี้ก็ใส่เครื่องอะไรบ่ บ่ใส่เนาะ ใส่สดๆ เนาะ เนี่ย ว้าว โอ้ย อร่อยมากเลยอ่ะ ไอ้ทอนไอ้ค่อย 5,000 เนี่ย เอาใส่นี่เลย ใส่เลย แซ่บ เป็นเมี่ยง มันจะหนึบๆ เดี๋ยวซื้อไปฝากเพื่อนที่ห้อง หาอันแล้ว หนึ่ง สอง สาม ห้า โอ้ หลายหมื่นนะเนี่ย ขายแป๊บเดียวนะ ได้เป็นแสนเนาะ <laughs> แสนกีบก็ประมาณ 400 เอา คำหนึ่งใหญ่ๆ แล้ว ขนมก็น่ากิน อันนี้ขายยังไงเนี่ย เอารวมกัน 10,000 กีบเลยบอก แล้วเขาก็มีแบบขนมหวานนะ อือหือ เนอะ แล้วก็ 10,000 กีบ
ໄວລັດໄປຫັກນ້ອງໄມ້ແມ່ເຖົ້າໃນໝົດແທ້ໆ.
ใช่ ใช่
ຕັດຂອງໃຜ?
คนไทยมักหวานอยู่ <laughs> หญิงตัวตุ้ยตุ้ย <laughs> ຂອບໃຈຫຼາຍ. ຂອບໃຈຫຼາຍເດີ້ แซ่บหลายนะเนี่ย อันนี้คนเมืองลาวเขาเรียกอะไร ผึ้งปะ เรียกผึ้งคือกัน นะ ขายดีนะครับแม่ค้า โอ้โห สุดยอดนะ จบ
แม่เฒ่านี่มาบักไวๆ
ตลาดหลวงพระบางตอนเช้านู่น โอ้โห เป็นแถวกันยาวถึงนู่นเลย เราก็ได้ของแซ่บๆ ไปกินที่ห้องด้วยนะ เป็นผึ้งเนี่ย ผึ้งเผานะ อยู่บ้านเรานะ หากินยากละ มันจะเป็นเขียงหมูเขียงเนื้อนะ นู่น คนก็จะเยอะนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านขายปิ้งย่างฝั่งนู้น ที่คนเยอะๆ นะ นักท่องเที่ยวจะนิยมไปยืนทานกินอยู่ฝั่งนู้นนะ นี่ก็จะมีขายพวกผลไม้นะ แล้วก็เป็นผัก แล้วก็ไปถึงสามแยกฝั่งนู้นก็จะเลี้ยวขวาไปได้นะ นี่ก็จะเป็นเขียงหมูนะ เขียงหมู โทษ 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 โอ้โห อันนี้เป็นข้าวปุ้นนะ เป็นเฝอ เป็นอะไรพวกนี้นะ โอ้โห หอมมากเลย ยังจัดร้านไม่เสร็จนะ ยังขายไม่ได้ ก็เดี๋ยวสักครู่ขายได้ แล้วก็จะมีข้าวแกงนะ เดินกันไปเรื่อยๆ นะ มีไก่ ของสดนะ ของสดนะ เป็นน้ำหวาน มะเขือเทศลูกใหญ่มาก โอ้ มะเขือเทศนะ นี่ก็เป็นข้าวแกงนะ เป็นเนื้อย่างนะ
ເອົາ ໂອ້ ພິກແມ່ນັ້ນນະ ພິກແມ່ ປີນນະ ໂອ້ ປີນ ປີນ ບໍ່ເບິ່ງປີນກ່ອນ.
อ๋อ เป็น
ໜ້າສຸກແລ້ວເນາະ ເອີ ສຸກແລ້ວ ເອົາເລີຍ ແມ່ ແມ່ປ້ອນຊະ ແມ່ເອົາພວກນັ້ນ.
อันชิ้นเท่าไหร่เนี่ย
5,000 กีบ
5,000 กีบเอาสองหน่อยสองตอนบอกเขาเรียกสองตอน
ผัดบ่
เอาฮอตหน่อยนะ <laughs> เอามาแบบเมื่อกี้
ทุบบ่
ทุบหน่อยเนาะ เดี๋ยวเขาจะถามเราเห็นเราเท่าๆเขาจะบอกทุบบ่ <laughs> ว่ามันเหนียวเหนียวหน่อยนะเนี่ยทุบ 5,000 กีบสองอันก็10,000 กีบนะ ชิ้นหนึ่ง20 บาท อันนี้เป็นเนื้อวัวหรือเนื้อควายอ๋อเนื้อควายเนาะ นี่อันนี้ครับ10,000 กีบ อันนี้มีแกงอ้อหลามบ่
จานนี้อ้อล่ามแกงหน่อไม้
อ๋อ อันนี้ถุงเท่าไหร่เนี่ย
ถุงหนึ่ง5,000 กีบ
5,000 กีบ อันนี้แกงอะไรเนี่ยหน่อไม้บ่
อันนี้มันบอน
อ๋อแกงบอนเหรอเนี่ยโอ้นี่เป็นโอ้ยังร้อนอยู่นะ
จะออกมาได้ซ่า
นี่เป็นแกงบอนนะ แล้วมีแกงหน่อไม้ มีเอหลาม อันนี้หน่อไม้ อันนั้นผมจ่ายไปแล้วเนาะ
ครับ
ก็เอาให้ผมถุงหนึ่งก็ได้ มาดูแกงบอนดีกว่า
มันแหละหน่อไม้หน่อไผ่ ลูกสาวครับ เอายังถึง
อ๋อก็ซื้อทีสองถุง5,000ถุงละ20 บาทเนาะอ๋อ20 บาทไม่แพงนะ
เดี๋ยวหน่อไม้
เป็นหน่อไม้
ไม่ใช่
แต่อันนี้ก็ใส่อะไรเนี่ย เม็ดข้าวอ๋อใส่เป็นข้าวพองด้วย จะได้มีกรอบกรุบกรุบ <laughs> เป็นสูตรของร้านที่เดียวหรือว่าเขาใส่อย่างนี้อยู่แล้ว อ๋อใส่อย่างนี้อยู่แล้วเป็นข้าวพองนะ
มันจะเข้ากันดี
มันจะเข้ากันกินกรอบๆ นี่ลูกค้าประจำเขาก็จะมาซื้อของผมเอานี้กับอันนี้ โอ้โห วันนี้มากินอาหารหลวงพระบาง แต่เราต้องไปนั่งกินที่โรงแรมนะ นี่ ขายเฉพาะตอนเช้าทุกมื้อบ่
เจ้ามัน
อ๋อ ขายทุกวันนะ อันนี้จะเป็นแกงบอนนะ แกงบอนนี่ใส่หนัง
ใส่ขาหมู
อ๋อ ใส่ขาหมูโอ้ร้อนๆอยู่เลยอ่ะ เอาให้เขาก่อนได้ค่อยยืนรออยู่ตรงนี้ สั่งให้เขาก่อน ผม นี่จะเป็นคล้ายๆทอดมันไม่ใช่
5,000 กีบอันนี้เป็นไส้อั่วแข็งอันนี้สองอัน5,000
สองอัน5,000ก็อันละ10 บาทนะอันละ10 บาทก็อุ่น จะเป็นคล้ายๆหมูที่ใส่เบอร์เกอร์ประมาณเนี้ย มันจะมีเครื่อง ก็ใครมาหลวงพระบางก็อยู่ร้านแรกนะขวามือจะเป็นร้านข้าวแกงนะก็จะมี เป็นทั้งเนื้อนะอันนี้เอิ้นอย่างนี้
ไส้อั่ว
อวดแทน
อ๋อเป็นไส้อั่วแผ่น ถ้าเป็นไส้อั่วเมืองไทยมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆไส้กรอกนะอันนี้เป็นแผ่น2 อัน 5,000 2,000 ก็อันละ10 บาทนะ เนี่ยข้าวแกงก็จะเป็นข้าวแกงแบบหลวงพระบางเลย มีแกงหน่อไม้นะ
มันกันนะ
ก็จะมีคล้ายๆกันอยู่2 ร้านฝั่งโน้นแล้วก็จะทุบๆเหมือนกันอันนั้นก็จะมีห่อหมกด้วย ก็เป็นชุดอาหาร เช้าตลาดหน้าตลาดหลวงพระบางไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวหรือชาวบ้านนะ ที่มา บางคนนี่เขาก็ซื้อไปขายต่อก็มีนะแล้วแต่ เมื่อกี้ผมเห็นแม่ค้าหาบกลับบอกว่าอ้าว ทำไมหาบกลับล่ะขายไม่หมดเลยบอกไม่ใช่เขาซื้อไปขายต่อ เนี่ย นี่วันนี้อากาศไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ถ้ามาหน้าหนาวนี่ควันอาหารเนี่ยมันต้องลอยฟุ้งขึ้นมาเลยนะ อันนี้ผมมาหน้าเกือบเข้าหน้าฝนแล้วฮะวันที่ 26 พฤษภาคม 2562 นะ ตลาดเช้าหลวงพระบางอาหารถุงแกงถุงถุงละ 5,000 ถุงละ20 บาทนะฮะ นี่ก็20 บาทนะ มันก็จะมีคล้ายๆขนมปักหม้อฝั่งโน้น ของเราเสร็จแล้วโอ้ ผมก็80 บาท ขอบคุณพ่อค้านะครับขอบคุณครับนะเรียบร้อยครับพ่อค้าเขาก็ต้มข้าวต้มต่อ <laughs> จริง ไปดูตรงนู้นข้างหน้านะข้างหน้า กินให้อ้วนตายครับวันนี้ผมอยู่นครหลวงพระบางฮะ แล้วก็จะเป็นพวกขนมครกนะ นี่นักท่องเที่ยวชาวจีนเขาก็มาสนใจดูของทอด บ้านเราเรียกขนมขาหมู มันมีข้าวก่ำนะนี่มีข้าวก่ำขายนะ เป็นขนม
อันนี้มันฮ้อนมันหนักเลยมันฮ้อนหนักเลย
ปิ้งย่าง นี่เขาจะมีปิ้งย่างโอ้โห มุมนี้ขายเยอะนะ เป็นเนื้อเป็นข้าวแกง เป็นไส้อั่ว ไส้อั่วที่นี่ใหญ่มากชิ้นเบ้อเร่อเลย สวัสดีตอนเช้าทุกคนฮะวันนี้อัปเดตวันที่ 26 พฤษภาคม 2562 นะผมอยู่ที่ นครหลวงพระบางนะ บรรยากาศตอนเช้านะ อ้าว อ่ะไปดู นักท่องเที่ยวมันจะมาเยอะ มังคุดกิโลละ 20,000 นะก็ประมาณกิโลละ80 บาท โอ้นี่จะเป็น ไส้ย่างนะ มีผัดหมี่มี ของกินนะมีของปิ้งย่าง หมูหมักกับไส้หมัก ขายดีครับร้านนี้คนเยอะ ไส้เป็นพวงๆเลย มันก็จะมีผัดหมี่ฮะ โอ้โหบรรยากาศตอนเช้านี่ ขายเป็นพวง ไป เดินนะเราเจออะไรถูกใจเราก็ซื้อนะฮะ โอ้ตรงนี้ นักท่องเที่ยวเต็มเลยฮะมีผัดหมี่ <laughs> สบายดีครับอันนี้เป็นไกด์นักท่องเที่ยวจีน เขาเกาหลีโอ้โห อิจฉาน้องจังนะครับที่พูดภาษาเกาหลีได้ ผัดหมี่ เนี่ยผัดหมี่ก็จะ โหนี่ยำหนังหมู
แหนม
อ๋อแหนม
แหนม หลวงพระบาง
แหนมหลวงพระบาง
สบายดี
เดี๋ยวรอคิวกับเขามั่งเราต้องชิมฮะเราต้องชิม
ลองชิมได้แต่ละอย่าง
<laughs>
ดู
นี่
เอา
อืม
แม่เถอะนะ
เส้นสวย
มีในข้าวปุ้นร้อนๆอยู่
นี่เป็นผัดหมี่ข้าวปุ้น
โดยในข้าวปุ้นคุณมีเส้นร้อน
อันนี้ก็จะมีเป็นปิ้งย่างโอ้โหน่ากินมาก
ส้มโผล่
โอ้โหไส้หมู
ไอ้ครับเดี๋ยวไอ้มันยังไม่ยก มึงผู้สาวเสื้อแดงสร้างคนเลย ประพันธ์
อ๋อ
โดย
นู่นข้างในนู่นเขาปิ้งควันจะขึ้นข้างบนนะจะไม่ขยงคงฉิงตรงนี้
ไปอะไรได้ไม่จันได้เอา ซื้อไว้ โคราชเด็
아, 요거 아니까.
เอาไปนี่เลย เมื่อวานนี้ล่ะ
แม่ค้าบอก inside pork <laughs> ไส้หมูอยู่ข้างใน <laughs> เราก็แปลออก <laughs> เออตาก็มี สีเนื้อหมูนี่สดมากๆนะ เจอกระเทียมด้วย หมูสามชั้น โอ้ ไม้เท่าไหร่ครับนั้นนะ
ไม้ละ10,000
อ๋อ10,000โอ้ไม้40 บาทอ๋อ
이거 잘라라, 잘라.
สาม
그렇지, 그렇지.
อ๋อ ไส้หมูย่างนะ
그리고 또 이거 와서 하나 파시죠.
นี่ชื่อร้านสามใบเถานะ มีแม่ค้าอยู่สามคน
이쑤시개. 꼭. 이쑤시개.
เออเรายังพ่อมาชิมหน่อย
아, 땡. 몇 개, 몇 개 더.
เขาบอกขอไม้ทู
많이, 많이.
ไม่มีแต่ไม้เสียบ